อ๋อไม่ใช่อ๋อคนละแมปกันเหรอ
เออ นี่มีรถฟุกอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> อยู่ข้างนอกวะ
อยู่นะ ไม่ใช่อะพี่ คนละอันกันว่ะ
เฮ้ยมันไม่ให้เราใช้รถหุ้มเกราะวะ
คนละ quest คนละ quest อยู่นู่นอยู่นู่นไปอยู่
อ๋ออยู่ข้างนอก
ไปจอดหางอเลย พี่ขับไปก็ได้
อันไหนอยู่ใกล้อะฟุกแท็กเลย
ใกล้สุดเหรอ
ไม่มีเวลาเนี่ยใช่ไหม
ขโมยรถปะวะถ้าจำไม่ผิด
ไม่แน่
อ่ะตรงเนี้ยใกล้สุดแล้วพี่ แต่แม่งดูเหมือนไกลเลย พี่ไปส่งผมที่ฮอก่อนได้ไหม
อยู่ตรงไหนอะ
เดี๋ยวผมมาไงอ่ะ มีเฮลิคอปเตอร์พี่ เดี๋ยวผมขับเฮลิคอปเตอร์ตาม
มันเอาไปทำอะไรคอ
ไม่รู้พี่ ถ้าจำไม่ผิดขโมยรถมั้ง
ทำไมต้องใช้ฮอวะ
มันจะมีบางถ้าจำไม่ผิดนะถ้าใช่ quest ที่ผมคิดนะ มันจะมี รถบางคันที่อยู่ในบ้าน NPC อ่ะ
อ๋อ
แต่ประตูบ้าน NPC มันเปิดไม่ได้
ต้องขึ้นฮอ
มันต้องฮอเกี่ยวฮอเกี่ยว เอาสลิงเกี่ยวรถอะ แล้วก็รถยกออกมาฮอต้องเป็นฮอพวกซีนุกเลยนะ ลำใหญ่ๆอะ
อืม
เกี่ยวรถ
ระยะทาง
ไปถัง <laughs> ไปถังแล้ว พี่เก็บเอาตังค์ไว้ซื้อรถสปอร์ตกันเลย
อืม
ห้าหกแสนอะ น่าจะได้ตัวแรงๆร้านน่าจะแพงเลย
เฮ้ยจุดหายไปแล้วอะ
เอ้า
อ๋อมันจะถึงแล้ว ขี่ลัดเลยได้ไหมเนี่ย <laughs>
ตามทาง น่าจะได้นะเอา ขึ้นไม่ไหว ได้อยู่ได้อยู่พี่ งานรถเรากันกระสุนอยู่แล้ว
ทางตรงดีที่สุดชัวร์
เดี๋ยวพี่ เนี่ยถึงพอดีเลย โอเค ไหนห่อวะ
อยู่ข้างในมั้ง เนี่ยสีน้ำเงิน
โอ้โหหอนี้ไม่ได้
ไม่ฮอธรรมดานะ
เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมมาจุดนี้ ใกล้สุดจากนี้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวผมลงก่อนเอา
<laughs>
<laughs> รีบเลยพี่ไปเลยพี่ผมขับฮอตาม พี่อยากลองขับฮอปะล่ะ
อืมตีลังกา
เฮ้ยเราเข้าไงวะ
ไปซุ่มแล้วฆ่ามันได้ไหมวะ
มาแล้ว พี่ไหนวะ อ้าว
โอ้มันมีกาดมันมีกาด มันมีกาด มันน่าจะให้ค่ามากกว่าพี่ป่ะ แล้วมันให้ฟุกขี่คอปฮอทำหาอะไรวะน่ะ
ขี่ไปก็ฆ่ายากอีกอะ
นี่มันเห็นฟุกแล้วอะ
มันยิงผมละ
เออ มันยิงฟุกแต่มันมายิงกูเฉย กูยังงง
พี่จะขึ้นฮอเดียวผมล่ะขึ้นฮอผมล่ะ แล้วพี่ได้ยิง
เนี่ย
เอาไหม พร้อมแตกเลยพี่
เฮ้ย
<laughs> พี่ขึ้นฮอผมก็ได้มั้ย ผมฮอจอด
โอ้
พี่ผมฮอจอดแล้ว
เดี๋ยวจะแตกพี่ก็จะแตกเหมือนกัน
พี่ฮอมา เดี๋ยวนะ
เออ
กินขนมพี่กินขนม
เดี๋ยวลืมกินผิด นี่คือกินเลยใช่ไหมเนี่ย
กินแล้วเริ่มจะเด้งอ่ะพี่ หลอดเขียวอะ
อ๋อมันไม่ได้แบบรีเจนกินเด้งแล้วก็หยุด ขึ้นไปไม่แม่งโดนสอยตายห่าแล้วเนี่ย
มันจะเด้งเท่าที่กินนะ พี่ต้องขึ้นด้านข้างนะอย่าขึ้นข้างประตูผมนะ ขึ้นในด้านหลังนะ อ่า พี่ก็เล็งปืนได้
ดูต้นไม้โดนต้นไม้แตก
ไป แต่ <laughs>
<laughs>
ขับยากที่ไหน
เฮ้ยไม่พี่มองไม่เห็นเป้าปืนว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ต้องกด V พี่
มันสีขาวเหมือนกันนะ
กด V กัน กด V ให้เห็นแบบเห็นมันเห็นแต่มืออะ
อ๋อ
เออเห็นยัง
เห็นละ เห็นละเห็นละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพยายามเข้าไปใกล้ๆก่อนนะ
แต่พี่แม่งไม่เห็นเป้าหมาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> อยากว่าแม่งลงแล้วไปยิงมันดีกว่าฉัน
ผมไป ผมกำลัง เอา
<laughs>
รอแล้วผมรอแล้ว เห็นยัง
เห็นแล้วแต่หอมันไม่นิ่ง
สูงไปใช่ไหม
ใช่
ได้ยังได้ยัง ได้ยัง
มันหอมันไม่นิ่งอ่ะมันเล็งไม่ได้
อ่ามันไม่
พอเล็งจะตรงมันก็เบี่ยงเล็งจะตรงมันก็เบี่ยง
ปรับปรุงใหม่ก่อน
ชิบหายแล้วให้บขสมาครับ <laughs> ขอ
ได้ไหม
แม่งโคตรไกลเลยปืนน่าจะยิงไม่ถึง นี่ว่าแม่งไปจอดอะ
เอาหลังคาบ้านไปเลยดีไหม
เออลง
เอาหลังคาบ้านไม่
กลายเป็นกูลายตาพ้นทีนี้
เดี๋ยวถอยหลัง เดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย ลงแล้ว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 กำลัง landing โอ้ยยิงโดนกูด้วย อืม เอ้ปลาลงแม่งยิงไปเนี่ย ขอ โอ้ โหข้างล่างโคตรเยอะเลย
พี่ก็เลยไม่ลง
อ๋อยิงเจ้าพ่อพี่ ลงมาแล้ว
ตายหาหมดแล้วนี่
เจ้าพ่อแตกแล้ว จะขึ้นไปไงเนี่ย